การยึดขาไมล์นะครับสำหรับขาไมล์ของ Shanren นะครับ จะให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขาไมล์ตัวนี้สามารถยึดด้านทางซ้ายและก็ทางด้านขวานะครับ ยังตัวแบบตัวอย่างข้างกล่องเลยนะครับยึดด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ถ้ายึดด้านซ้ายโลโก้จะอยู่ด้านนี้นะครับ ถ้ายึดด้านขวาโลโก้จะย้ายมาอยู่ด้านนี้นะครับ ก็ถ้ายึดด้านขวาเราก็ต้องขันน็อต2ตัวนี้ย้ายมาอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ ยึดแล้วก็ใช้ขาไมล์ล็อกปกติ วิธีการใช้งานเป็นขาไมล์สามารถใช้ร่วมกับขาไมล์ของการบินได้นะครับตัวนี้ มันก็จะล็อกในลักษณะแบบนี้ สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับก็จะมีตัวยางรอง2ขนาดตัวนี้สำหรับพวกรถวินเทจนะครับแฮนด์เล็กๆนะครับก็สามารถใช้ตัวยางนี้ ส่วน รถแฮนด์ oversize ก็ให้ใช้ยางเบอร์บางนะครับ ก็ตัวนี้สามารถใช้น็อต เป็นน็อตหกเหลี่ยม 2.5 นะครับขันแล้วก็เปิดออกมา แล้วก็สามารถ เอายางตัวนี้ไปรองไว้แล้วก็ยึดกับแผ่นได้เลย